โอ้โห วันหยุดแต่ละทีเนี่ยแทนที่ได้มีเวลาพักผ่อนต้องมาตัดกิ่งไม้โอ้โหเสียเวลาไอ้กิ่งไม้ก็ตัดยากดูดิต้องมาใช้บันไดขึ้นเนี่ยตกมาแขนขาขาดแขนขาพิการทำยังไงฮะตกมามันคุ้มไหมไอ้แขนขาพิการเนี่ยมันมีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมตากล้อง แล้วมันยากตรงไหนไก่แค่การหากรรไกรตัดกิ่งมาเนี่ยมาดูนี่นี่นี่มาดูมาดูจับกระทัดรัดชัดเจนน้ำหนักเบาด้วยมาดูการตัดนะตัดเพิ่มตากล้องมานี่มานี่มานับหนึ่งสองปึ้ง เป็นไงอ่ะหนึ่งสองปึ้ง เป็นยังไงอ่ะสูงไหมสูงไหมเฮ้ยมือไม่ถึงมือก็ถอยไปดิมือไม่ถึงทำยังไงมือไม่ถึงทำยังไงกระโดดตัดไหมก็แล้วคุณจะไปกระโดดตัดทำไมล่ะเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่มานี่มานี่กดปุ๊บกดปุ๊บทำไงกดปุ๊บดึงเห็นไหม กดปุ๊บดึงเห็นไหมคุณจะสูงเท่าไหร่อ่ะตัดดิหนึ่งสองปุ๊บเชิบ คมไหมคมไหมถามว่าคมไหมมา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 ทางนี้อ่ะนะมานี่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 สองเชิบ เป็นไงคมไหมคมไหมอ่ะมาดู ต้นที่ทุกคนคิดว่ามันตัดยากที่สุดคือต้นมะขามมานี่มานี่มานี่ตะกล้องเห็นไหมมาเตรียมนะมาดูมาดูหนึ่งสองชึบ หุย หุย คมไหมถามว่าคมไหม
คมมาก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณก็ตัดไปดีเนี่ยมันตัดยากไหมเนี่ยหนึ่งสองชึบ หนึ่งสองชึบคมไหม
อืมคมมากเลย
ปากมันจะเป็นปากฉลามนะ มาดูต้นที่ว่ามันเหนียวเหนียวโคตรคมนะมาดูว่ากรรไกรเนี่ยมันจะสามารถตัดได้ไหมตัดลองมาดิมาดินับหนึ่งสองชึบ เป็นไงเป็นไงฮะคุณตัดดิปึ้งปึ้งคุณจะตัดกี่ท่อนตัดดิดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณก็แต่งกิ่งไปดิเนี่ยเนี่ยฮะไม่ยากไหม
อืม อืมคมมากเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
จะเก็บใช่ไหมกดก็ทำยังไง ก็รูดดิ
อืม
กดปุ๊บก็รูดเข้าดิ
สะดวก
ใช้งานง่ายไหม ใช้งานง่ายไหมหรือว่าคุณจะตัดชาฮกเกี้ยนมานี่นี่ชาฮกเกี้ยน
อืม
ปึ้ง ชึบชึบ
อืม
ชึบชึบ
ง่ายมาก
ชึบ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 เป็นไงคมไหมถ้ากรรไกรตัดกิ่งไม้ที่หัวหน้าเผ่าเนี่ยเอามาสาธิตให้ดูเนี่ยมันไม่คมจริงนะ
คมมากเลยอะ
เชิญอมขี้หมาเนี่ยมาบ้วนใส่หน้าได้เลยสรุปสุดท้ายนี้มีใครมีสงสัยไหมเกี่ยวกับกรรไกรตัดกิ่งเนี่ยมีไหม โมโหว่ะฮะมีไหม ฮะ ถ้ามีเชิญแยกไป รู้เรื่อง